เอายังไม่โตไปอีแม่
แม่แล้วแม่ไทยมันแม่ลาว
ขนมก้อนหนึ่ง
เขาที่เอานุ่มเปรี้ยว
วันแม่ไทย ก็อย่างได้วันแม่อันเดียวกันคนไทยกับคนลาว
ที่เอานุ่มเปรี้ยวเลยก็เออ
มาเพิ่นน่ะจะเอานมเปรี้ยวมาให้แม่นะ
แล้วก็เออ
ไม่ใช่เงิน
นั่นน้ำอีแม
<laughs> เงิน่ในอีแม่คือเก่าโอ้ไม่ไหวนะลูก <laughs> โอ้ย
เออพอดีเอาเครื่องเมื่อเราไปตัดเอาหญ้าผมสิลงมาเลย
อืม
นี่ในเด็ก
ไปพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
เดินทางอีกแล้วน้องฟ้าไปห้องหมอ
จากบ้านตะแคน จากบ้านตะแคนสี สีเขียวให้แม่
อืมเพิ่นได้เด้อวันนี้วันแม่ วันนี้เป็นวันแม่นะคะ วันที่สิบสองสิงหา
เขาให้แม่แล้วตัวนึง
เป็นวันแม่นะคะ วันแม่
วันเด็ก
พี่น้องฝั่งไทยนะคะ น้องน้องเทพไทยว่าวันนี้วันแม่ว่าสันเอาปลาแคนสีเขียวให้แม่ โอ้ยน่ารักมาก <laughs> นึกว่าจะซื้อคำให้แม่ ได้กำไรแขนหนึ่งอัน สบายดีเด้อพี่น้อง พาน้องฟ้าไปหาหมอ พี่น้องเอ้ยมันนี่กัน แต่ว่าได้หมอพอเห็นอีกนะหาหมอนะเมื่อน่ะก็ไปหาหมอ
บ่เห็นหมอเลย
<laughs> บ่เห็นหมอเลย มื่อนี้สิไปหาหมอใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยแถวอัน เมืองเฮาเองนี่ล่ะ เฮาจะเข้าในเมืองพี่น้องมานี่ พาน้องฟ้าไปคลินิก เมื่อน่ะไปแล้วเนาะห้องหมอเนาะ วันนี้เราจะเข้าคลินิก <laughs> ไปเอาลองเอายาไล่หมองไล่บอลเบิ่งพี่น้องเลย เมื่อวานนี่ก็ซื้อในห้างในเพิ่นกินวานนี่เจ็บ กินพิษกินแกงเห็ดเด้พี่น้องวานนี่แม่ไปเก็บเห็ดเฟืองมาให้ เก็บเห็ดเฟืองมาให้
เออว่าเขาไปหมอน่ะหมอว่าเป็นหยัง
ลำไส้อักเสบ
นั่น
อืมเราก็ยิกเบิ่งตีเบิ่งค่ะดิ ลำไส้อักเสบ เจ็บอยู่บ่ตอนนี้ลูก ฮะ
ว่าแล้วกระเพาะมันกินหยังมันก็อยากพิษ
น้อยหนึ่ง กระเพาะมันก็หุ้มหุ้มอยู่หั่นแหละ
ยายกินข้าวเจ้าแล้วหลายปวด
ข้าวเจ้าแล้วก็สิก็บ่ให้กินข้าวเหนียวนั่นแหละกินข้าวเจ้าได้ไปซื้อแม็กกี้ ซื้อมีบ่ลูกแม็กกี้เดือนน่ะ
หุงเอาเขาเน้นๆกินข้าวเจ้าเด้อ
ฮะ อ่ะ
กินกับกินหลาย
บ่ให้กินข้าวเหนียวเด้อลูกเด้อกินกินก็กินบ่กินหลายกิน
ไม่ได้ลำบาก
เออเด้อฟังลุงบอยแล้วยังขล่ำลีรออะไร
พอดี ขะล้ำลุงบอยแล้วก็กินแต่ข้าวเจ้า
ไปใส่แล้วก็ห่อแต่ข้าวเจ้า
เออห่อข้าวเจ้าไปกิน บ่ให้กินจักดี้ข้าวเหนียวนะมันเจ็บมันแน่นแล้วก็
ข้าวเหนียวจะ อ่ะมันอาศัยว่า
อืมแล้วก็กินแต่พวกปลาพวกหยังเนี่ยลุงบอยเราเป็นมา
อาศัยว่ามันย่อยง่ายนะ
เออลำไส้มันอักเสบอันนี้
ข้าวเจ้า พวกลำไส้เราบ่ดี
เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวเมื่อแล้วแม่ซื้อแม็กกี้
ก็
มาใส่ซอสแม็กกี้ ซีอิ๊วขาว ใส่ข้าวกิน ไปซื้อหมูมาเฮ็ดแห้งสลับกับปลานำน้องฟ้ากินกบเนี่ยก็ลูกกบก็มีได้ปิ้งกบกินบ่ต้มน่ะกบผัดบ่อยากพี่น้องเอ้ยแนวมันดี
กบกับปิ้งเอา ปิ้งในไม่เห็นมันก็นัว
กบกบน่ะมันดีอันพวกอันคลำนี่นะ
บ่บอยเราจะกินแต่กบ
ลุงบอยก็กินแต่กบได้ตอนนะอ่า
ช่วงเราเป็นนะเนาะ ปิ้งกบแล้วใส่กบ
ปิ้งกบไปกินกับข้าวเจ้าโอ้ยพุทธธรรมโมเอ้ยดิฉันก็บ่เคยอยากฟันคือกันได้เพราะว่าคันข้าวเจ้านั้นต้องเป็นผัดกะเพรานะคะแล้วก็ผัดคะน้าเผ็ดๆค่ะพี่น้องสาวซุปเปอร์นี่นะมักแบบนี้สิไปกินกันข้าวเจ้ากับปิ้งกบโอ้ยไม่ฝันเลยค่ะ
แม่พากินจริงๆโอ้สร้างจีก็เปิดห้านบ้างเลย
สั่งจีเปิดห้างติ
เปิดยังอ่ะ
ไปรุ่นนำกัน
สองแปลงทาง
งามมะลีดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยริมทาง
วางท่อประปามัน
ให้เบิ่งบรรยากาศนำทางเด้อพี่น้องเด้อ
เออเข้าเจ้าเห็ดไปพร้อมกันหรือเนาะ
เออ
พวกวางท่อนี่ก็วางเออ
วางท่อประปาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านสาวซุปเปอร์นี่ก็สิได้
บางท่อปลาปลา
ไปก็จะใส่ประปาตัว
สิได้ใช้น้ำประปาเลยเด้อต่อไปนี่
เออสาธุแหละ
เขาว่างเลยแม่
นี
ค่าน้ำค่าไฟต่อ
่
ไปป้าเขา
ประปานะ
บาทนี่เทิงค่าน้ำเทิงค่าไฟบาทนี่เออค่า
ว่าง
โอ้มีเขาหน่อยงามประเทศไทย
เด้
เออเราแม่ข้อน้ำเดือ
เอาขึ้นหน่อยแต่พอท่อตัวนี้
โอ
เหรอคุณหน่อย
้ยท่อเรื่องแต่ละบ้านเนาะจะว่ามันน้อย
มันสิไหลบ่ มันสิไหลไวอยู่บ่ละบาทนี่มันสิทันใช้อยู่บ่เด้ท่อนี่
เออเออบริษัทละเอียดเนาะ
อืม อ
มันก็ไว้อืยู่
ม ฟังไปตามข้างทางเลยพี่น้องเอ้ยกระเจ้าก็ว่างไปตามข้างทางอ๋อแนวนี้เนาะ
ยังว่าเนาะจะได้อาบน้ำป่าสีขาววันนี้แล้วเทพไทย
เขาสีขาวแห้งเลย
เนาะ แม่นความเฮาก็สิคือกรุงเทพแน่เนาะบัดนี้เนาะฮอดในเมืองเลยพี่น้องเฮาสิได้น้ำประปาเฮาก็สิขาว
ไอ้ป้าเขาสีขาวเคยป้า แม่เขาสีขาวเคยป้า
แสดงว่าบ่เกินปีสองปีเนี่ยได้ใช้ได้
คือเฮาไปกรุงเทพบาดนี้เนาะ เด้โลเบิดบ่แน่
เออเขาเอา
โอ้ตูบตีบได้มั่งเบิดแม่ค้าก็บ่ได้ขายบาทนี่
เออเส้นทางเขาก็สามารถเอาเขาเลย
อื ม
เออ
เด้วางหม่องนั้นเลยวางซื่อได้บ่ให้วางคดอีกทำหม่องใดก็ตำไปโลดหั้นน่ะ
เออเขาก็เซอร์เวย์เนาะ
ว่าง
ยิงคักแน่
แม่ข้าหั่นข้าวเจียวบนในขาย
บ่ได้ค่ะ
ยกออก
เออตัดออกจกออกนี่นะวางไปเบิดอ้าวบัดหนทางคือบ่วางซะคือบ่จกซะ
มันอะไรโจ๊กว่าหมองมันมันเด้
หม่องกันดารบ่
มองทางมันลงอ่างมัน
อ๋อ
จากมันอยู่ในนี้
อ๋อจักมันอยู่ในนี้
เออจากน้ำประปา
ดูดขึ้นพุ่นไปใส่ผู้
มันต้องปรุงแต่งอยู่พี่
แล้วก็ไหลลงมาพี่อีกอ๋อโอ้ยบรรยากาศธรรมศาสตร์สะบัดงามแท้
น้ำมัน มันจะปรุงแต่งอยู่พี่แล้วมันก็สิส่งขึ้นไปใส่อัน
เมื่อไหร่พี่น้องแดดแจ่มแลมเลยท้องฟ้าสะบัดงามเขียวอุ้มทุ่มสะบัดเขียวใสกระดอกกระเดียแถวบ้านนี่
โคกส่ง แล้วมันจัง ปล่อยจะปล่อยกลับขึ้นมาใส่
สะบัดงามกระดอกกระเดียในท้องฟ้านะปาดโถ ฮอดในเมืองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใกล้สิฮอดโรงหมอแล้วพี่น้อง สิไปให้หมอเพิ่นเอ็กโกเบิ่งท้องน้องฟ้าใสอีกรอบ มื้อนั้นเอ็กโกก็ลำไส้อักเส
เมื่อนั้นน่ะบ่ได้โก
บ โกมื้อไปหาพ่อใหญ่อัน
เอออันเออท่านหมอแวว
เออท่านหมอแววน่ะไปโก
บ่หาคันเอโกอิหยังเบิ่งกระบงพยาธิมันก็สิ
เออ ต้องเอ็กเบิ่งก่อน แล้วก็จัดยาตามที่เราเอ็กโกเบิ่งหั้นนะพี่น้อง น้องกับเอื้อยนะคือกันอยู่บ่พี่น้อง น้องเทพไทยเป็นน้องชายนะคะ แล้วก็อ่าน้องฟ้าใสก็คือกันอยู่ได้อฟ้าใสเอ้ย
เจอกัน
หั้นเด้ แพงกันอยู่หอมแก้มกันเร็ว เอ้ยแพงกัน เอ้ยหอมน้องนี่ เอ้ยน่ารักมากเอ้ยกับน้องแพงกันนะลูกเด้อสองคนหนึ่งได้ เมนี่มีลูกสองคนพี่น้อง
ให้ดูก่อน
ไปลง
ปาก
ไม่เอาคนที่สาม
ไม่เอาคนที่สามค่ะสองคนพอ
ไว้
อ่ะลงมาลูกเกิบเอาเกิบ แว่นตาเจ้าได้ลูกระวังเต็งเด้อ อ่ะลงมาลูกลงมา ไปเขาจะเข้าคลินิกกันพี่น้อง คลินิก วันใส่ นะ ไปน้องฟ้าเขา ย่าง เข้าไป เข้าไปได้ไหม บ่กล้าเขา โอ้ เพิ่นสิถือฉีดยาเพิ่นยังยิ้มเซยอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะน้องฟ้ากับเอโกออกมาแล้วพี่น้องพ้นเอโกออกมาแล้ว ตอนนี้สิซักยาบัดนี้
ขออยากทักยา
ซักให้เทพไทยนำจังใหญ่ไวหมอวะ
มาจ้าจ้า
จังบ่ดื้อ ไปเป็นหมอเด้อไปหาเรียนเป็นหมอเด้อ โหไปเป็นหมอเด้อคือท่านหมอน่ะเด้อ
เป็นดักห้อง
อยากเป็นนักร้อง <laughs> ง่ายกว่าเป็นหมอ <laughs> เป็นนักร้องน้องเทพไทยว่าง่ายกว่าเป็นหมอ <laughs> เป็นหมอต้องได้เรียนได้ลูกเอ้ยเรียนสูงๆเอาความรู้หลายๆน้องฟ้าเพิ่นสิซักยาให้พี่น้องเอ้ย ก็สิซักยาให้ เอ็กโกแล้ว ก้นเลยแต่เก่า อันเอเอโกแล้วก็อันดึงลงแหน่ดึงลง อัน ลำไส้อักเสบ คลำเอาหั้นแหละคะงดกินของดองของเผ็ด งดเอา อดเอาอยากก็ได้อดทนที่สุดในลูกเอ้ยเพื่อมันสิเซามันต้องใช้เวลาพี่น้องเอ้ยเป็นกระเพาะนะน้องฟ้าเจ็บมาประมาณ กลางๆปีตอนเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ประมาณครึ่งปีเลยแหละ ช่วงกลางๆปีนี่แหละน้องฟ้าก็เริ่มเจ็บนำให้นี้พาไปหาหมอนะ หลายเทื่อไปเลยแหละ ไปหม้องใดเพิ่นก็ว่ากระเพาะ เฮาก็มาเอโกเบิ่งหลายเทื่อแหละย้านมันเป็นแนวอื่นหั้นเด้น้ำใสน้ำพุง
เราอยากได้ เราอยากได้ทั้งบ้าง
อย่าปากไว้ เดี๋ยวรอถาหมอเพิ่นก็สิมาซักยาให้พี่น้องเอ้ย
ทำมาตั้งใจ ป้า
ตอนนี้หมอเพิ่นกำลังเข้าไป น้องฟ้าเจอฉีดก้นพี่น้องเอ้ย ฉีดยาให้ก้น ปิดปิด น้อง <laughs> น้องฟ้านะเจอฉีดก้นเจ็บก็เจ็บแต่แต่พุ่นนะเจ็บกว่าเก่าตอนหมอฉีดนะบ่ได้เจ็บพี่น้องบาดนี้เจ็บแฮง คนไข้ก็มีได้ ไปบัดนี้ ตีดออกแล้วผลกวดออกมาก็ได้แล้วพี่น้องได้เอ็กโก ลำไส้ใหญ่อักเสบพี่น้องเอ้ยเอา แล้วก็ได้ยาเมื่อกินมียาก่อนอาหารพร้อม หลังอาหารนำ แล้วก็ ฉีดยาไปเข็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายก็สี่สี่แสนสี่แสนปลาย ไป
ยัง
จักเบิ่งบ่เป็น ผลเอ็กโกนะฮะไปขึ้นรถลูก มีแต่คาร่ำเอาเด้อฝ่าเด้อ ของดองของเพชร กินผักในลายเพิ่นบอกนั่นลวกผัก อ่ะขึ้นลูก เออกินผักในผักแม่เก็บเมื่อให้ว่าให้ลวกในเด้อยังยังอยู่คือเก่าผักบ้งก็ยังคือเก่า หุยไฟลวกกินเลย ยับเข้าไปลูก กินโลดลวกผัก ลวกผักบอกผักบ้งกิน ผักอันนั้นนะแม่เก็บมาให้บ้านนี่มาลวกเด้อลวกเด้อให้แม่ใหญ่กินก็ยังบ่มีไผลวก ยังเห็นเอาเหยาะอยู่ในท้องยางคือเก่า อยากให้ซุเพิ่นกินผักหลายๆเก็บผักมาให้แล้วยังบ่พากันลวกอยู่ เพราะว่าถ่ายยากแน่พี่น้องเอ้ยเป็นลำไส้ใหญ่อักเสบแล้วมันถ่ายยาก
ว่าได้
มือถ่ายมือบ่ถ่ายแม่น มันบ่ได้ถ่ายซ้ำนะหลายมื้อสองสามมื้อนึงเทื่อ มันก็เจ็บแหละบัดนี้มันเฮ็ดให้มัน
ลำไส้ใหญ่อักเสบแม่นบ่
เออ รักษาก็ยากแน่หั้นแหละต้องใช้เวลาเราอะ ใช้เวลาหึงมีแต่คลำเอา
กลัวเทิงกว่าหมอแววเนาะ
อ่าคลำเอาเอง
โอ้ยบ่แม่นเราพาเอาหลายคนเนาะ
หลายคน อันนี้คนบ่หลายเพิ่นก็กวด
คนหลายคนนี้หา
เน้นหา เจาะจิ้มหาหม้องใดหม้องใด
หมอแววนี่ว่าวับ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 ลงคนเป็นร้อยท่า
อ่า
คิวหลายโพด
แล้วก็ได้ซักยาพร้อมได้เข็มหนึ่งน้องฟ้าไปห้องหมอมื้อน่ะสองเข็มมื้อน่ะเจ็บแฮงจนหายหั้นเด้
เข็มที่สองก็จนหาย
เข็มที่สองหายแตกออกเพิ่นน้ำตาย้อย มื้อนี้ก็เจ็บ
ซักยาเลยเนาะมัน
ซักยาได้มื้อน่ะนะมื้อไปห้องหมอนะ
ตกลืม
มื้อนี้ก็ได้ซักอีกนี่มื้อนี้ก็
มันมันผัดเมื่อยนำเฮาหลุดหายออกมาซะ
เร็วมันได้เกิดก็ไปซักยาเนาะ
เออ อันนี้คือกันนี่ได้ซักยานี่เข็มหนึงเพิ่นให้เข็มหนึงนี่
มาดูเกินหมอจะ
มื้อนั่นน่ะบ่ได้เอ็กโกมื้อนั่นน่ะมีแต่ละฝ่ามือละฟาดตอกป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 กเอา <laughs> แล้วก็ซักยาให้โลด
ส่งไป
อยู่โรงหมอนะ มือก็จะตบก็จะก็หูเลย
เจ็บก็เจ็บ
หมอก็ได้ เลยบ่ได้เอ็กโกมื้อน่ะมื้อนี้เอ็กโกคักแน่เด้
ปะปะปะ
รับไปใหญ่นี่อาการจะคล้ายๆกันเนาะ
เออ
เรื่องเกี่ยวกับพอ
ว่าซื้อบ่ยาสระผมน่ะ หักซื้อหักสิได้อันนี้สิได้โอน
ว้าเงินก็บ่มี
เอามาซื้อเงินบาทก็ได้
มาซื้ออยู่บ้านนะ
ที่บ้านแหละซื้อเงินกีบกับบ่มีบางอย่างนี่ก็ ใส่เงินไปแล้วสี่แสนห้าแสนโอนเอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อน่ะไปกดออกมาก็ล้านหนึ่งก็เบิดเลย
ใส่ใส่พ่อใหญ่มาซื้อจักอยู่เล่าบ่จักแกงก็ใส่เรา
<laughs> ให้พ่อใหญ่มาซื้อบ่ได้ครีมนวดมือ
ซื้อเอาเองอยู่ว่ะ
เงินเบียดบ่ได้อึดยาสระผมน่ะ ร้อยบาทร้อยสิบบาท หันยายแซงก็มี ข่อยอยากแหว่หันยายแซงอยู่เด้อพ่อ ข่อยคือบ่มีเงินอันกีบซะนะ
ซื้อหยัง
เอาออกมาเท่าใดก็ล้านหนึ่งก็เบิดมื้อเดียว
ซื้อหยัง
ซื้อครีมทาหน้า ครีมเบิดแหละ
เออมาเบิดเนาะก็ตอบเราเพราะมันพอดีแล้วมันพอดีเนาะ
อืมโอเคพี่น้องเดี๋ยวสาวสุรีกับ กับน้องฟ้าใสกับฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อให้น้องฟ้าใสกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแน่ให้ผ่านได้ไวยังบ่ทันแล้วผ่านชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
นี่จักสมอง
ผ่านแต่คนติดตามได้สองพัน
ฮะ ยังเท่าไรก็ยังสี่สิบปลาย
ยังสามสิบปลายหนึ่งนะเนาะฝ่าเนาะ ยัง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 สามสิบเก้าประมาณสี่สิบนั่นแหละ
สามสิบเก้า
<laughs> ยังสามสิบเก้าชั่วโมงนะคะ พี่น้องมาก็ได้สามพันกว่าชั่วโมงเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเบิ่งให้น้องฟ้าหลายๆแน่เจอกันคลิปหน้าจ้า